เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้มีพื้นที่เหลือกว้างขวางตามนี้เลย เป็นลานอเนกประสงค์ครับ สามารถทำโกดังต่อเติมสร้างบ้านเพิ่มได้ พื้นที่ 1 งานกับอีก 20 ตารางวาครับ แปลงนี้ ตัวที่ดินกว้างขนาด 12.37 คูณ 39.78 เมตรครับ อยู่ในแหล่งชุมชน น้ำไฟพร้อมครับ บรรยากาศดีเงียบสงบไม่ค่อยมีเสียงรบกวน พื้นที่เยอะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้ตกแต่งไว้ปลูกต้นไม้ได้ครับ ทางเข้าบ้านเป็นถนนลาดยางนะครับ ตามนี้เลยถนนลาดยาง ใกล้กับศูนย์กีฬาจังหวัดนิดเดียว ใกล้ปั๊มปตท.ใกล้ศาลหลักเมือง ท่านใดสนใจดูกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองครับ จังหวัดปราจีนบุรี ราคาเปิดมาที่ 1,900,000 บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะขอรูปเพิ่มนัดดูที่ดูบ้านติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า บ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน ชั้นบนเป็นไม้พื้นไม้เนื้อแข็ง ชั้นล่างเป็นพื้นปูนะครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อย ยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ทรุดโทรมไม่เปื้อน สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ